เราก็จะได้เป็นโปสเตอร์แบบนี้นะครับ มือจะสั่นๆหน่อยนะ นี่ถ่ายคลิปปุ๊บติดโปงปั๊บอ้าวเฮ้ยช่องไฟ มีช่องไฟ โอ้โหตรงนี้ได้ด้วย ว้าว
มัน
มันไม่ใช่ปิกาจู
เหลืองๆเหมือนกันน่ะ
มันเหลืองๆเหมือนกัน มันใช่ปิกาจูที่ไหนลูก V1 V2 นะครับ มีผ้าพันคอด้วย แฮร์รี่พอตเตอร์ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Slam รีวิวนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่งาน Toy Expo นะฮะแต่จริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะผมมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ได้ไอ้นี่ไป สมุดสะสม Sentai นะครับ คือการที่จะทำให้มันครบเนี่ย มันก็ยากมากเลยนะ ก็ซื้อไปแค่นิดหน่อยเองเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามล่ากันครับ ที่งานกันไปดูกัน ไง เนี่ยถ้าเกิดสะสมครบจะเป็นแบบนี้นะ สวยมากๆครับ อันนี้ตอนนี้เขากำลังมีการเขี่ยสติ๊กเกอร์กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ตรงนี้ถ้าเกิดใครมาหน้าบูธนะครับ ถ้าเกิดอยากได้รับโปสเตอร์ก็ มาตรงนี้นะ สแกน แล้วก็จะได้เป็นโปสเตอร์แบบนี้นะครับ นี่เราก็จะได้โปสเตอร์อย่างนี้นะ ตรงนี้นะ มาสแกนไลน์อะครับ add เพื่อน นี่เขาเหมาไปแล้ว ชุด E นะ2ลังเลยนะ
มีสองที่นะครับจะเป็นทางเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น
มาดูนะ
5แล้วก็สาขา
นี่ อันนี้เวลาครบๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ที่อยู่จะอยู่ตามนี้เลยนะคะ เล็บด้านจะมีที่อยู่
อันนี้คือของครบแล้วนะครับ มันก็จะมี2รูปแบบนะ มันจะมีเป็นแบบเป็นลุงด้วยนะ ลุงมันก็จะสวยๆหน่อยแบบนี้ แบบ
จะเริ่มลงทะเบียนก่อน บ่ายโมงนี้นะคะ
อ๋อครับผม โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
อันนี้ชิงอะไรครับ
อันนี้จะเป็นเขียนความคิดเห็นค่ะว่าเล่มที่สองอะค่ะคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวการ์ตูนตัวไหนอะค่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็นไตเล่มที่สองคุณลูกค้าอยากได้เป็น
อ๋อ เป็นแบบดราก้อนบอลเซนเซย่ายูกิอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ อันนี้เขียนโหวตได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็น รางวัลชนะเลิศเขี่ยสติกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับนี่ที่เขากำลังเขี่ยอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ครับ ก็จะมีมันตกกล่องละ20 บาทนะ แพ็คหนึ่ง อันนี้ ก็อยู่ที่240 บาท ครับผมแล้วก็อันนี้ เป็นชุดใหญ่เลย อยู่ที่ 1,440 บาทนะครับ
ของผมเหลืออยู่ไม่กี่ใบ27
ขาดอะไรไหมครับ
57
อ๋อลุงเหรอ
ลุงส่วนใหญ่ก็คือเลเซอร์ทั้งหมด เนี่ยผมเหลือไม่เดินจะไปแลกเขาแล้วเนี่ย
โอ
อยู่จ้นกว่าจะได้แลก
<laughs> ผมเพิ่งมาแปะเมื่อวานนี้เองครับ ขาดอีกเยอะเลย
ครับ ของผมเหมาไปลังนึง
<laughs>
คือลังนึงนี่ก็เกินครึ่งเล่มแล้ว
ผมจะเก็บลุงเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งเป็นธรรมดา เดี๋ยวเรามาดู เฮ้ยมาเว้ยเจ็ตแมน มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะ นี่ โอ้ซ้ำเยอะเนี่ย โอ้พอถ่ายคลิปนี่ติดโชว์นี่ติดตรงเลยนะ เมื่อวานนี้ติดไม่ตรงเลยนะนี่ ไดนาแมน ใครขาดเหลือยังไงก็ทักมานะครับ นี่เป็นไง มือจะสั่นๆหน่อยนะนี่ถ่ายคลิปปุ๊บติดตรงปั๊บอ้าวเฮ้ยช่องไฟ มีช่องไฟ บ้าบอมาก นี่อันนี้โกคุณไฟ มันต้องแยกซ้ำแล้วก็ฟอยล์ออกกันนะครับ นี่โทโบที่เขาบอกหากันยากใช่ไหมถ้าเกิดเป็นฟอยล์นี่ครบแล้ว นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นฟอยล์นี่ผมเห็นเขาขายกันเท่าไหร่นะ200 กว่าบาทป่ะ อีกนานนะ อีกนานเรากว่าจะครบดูดิ นี่เจ็ตแมน เจ็ตแมน แปะมันเลยครับ คิดถึงตอนเด็กๆนะแบบ ซื้อไอ้ขนมกล่องอย่างเงี้ย เนี่ยคือมันจะแถมขนมด้วยนะ มันจะแถมขนมด้วยช็อกโกบอล ซื้อได้วันละกล่องอ่ะคิดดูแล้วกว่าจะแบบจะแปะหมดเล่มอ่ะ โอ้ต้องใช้ความพยายามขนาดไหน คิดดู ผมนี่น่าสงสารมากๆเลยนะ
ขอเป็น
คนละห้า 1 2 3 4 5นี่ก็คนละ5ใบนะครับใช่ไหมพี่
อ่า
1 2 3 4 5ใช่ป่ะ
ครับผมตามกติกาเลยก็ได้
วิธีเล่นยังไงวิธีเล่นยังไงครับพี่
วิธีเล่นง่ายๆครับผมแค่เขี่ยให้สติกเกอร์หงายนะครับผมทับสติกเกอร์คว่ำแบบนี้ก็พอครับผม
อ๋อโอเค
จะถือว่าชนะได้เลย อ่า
ได้มางั้นเดี๋ยวมาลองกับพี่เขาดูหน่อยมา
ได้ครับผม
ผมเคลียร์ก่อนนะอ๋อถ้าเกิดผมยกอย่างนี้ปุ๊บได้เลย
ถือว่าได้เลยครับผม
โอเค ให้หมดก่อนคนนั้นแพ้หรือไงพี่
โอ้ แค่มือกล่องคนนั้นแพ้นะครับผม
โอเค
นะครับ
โอ้อย่างนี้ได้ด้วยว้าว โอน ไปโทโบลูกพ่อ <laughs> โอ้มาอีกรอบนะครับ โอ้โดเลย <laughs> โอเคครับ
ครับผมประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เขาได้แชมป์แล้วอ่ะดูดิไปไปไปดูเก๋ไปถ่ายเลย อันนี้นะครับก็คือ คนที่เขี่ยสติ๊กเกอร์นะครับเขาก็ได้รับรางวัลนะครับ นี่ฉากเซนเซย่านะครับ อันนี้ใครสนใจ ตามนี้เลยนะครับ มาที่งานถ้ามาห้ามจับของเขานะบอกก่อนนะ อันนี้เป็นฉากของอันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะพี่ ศิลาอาถรรพ์นะ เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นนะ จะเห็นเป็นตัวคนด้วยนะ อันนี้ถ้าเกิดจะสั่งทำก็ตามนี้เลยใช่ไหมพี่ โอเคครับผม เฮ้ย ฉากยูกิโคตรสวยอ่ะ อันนี้สตูดิโออยู่แถวไหนครับพี่ อยู่แถวพัฒนาการนะครับอ๋อ เหมือนเคยเห็นใน IG นะพี่ใช่ป่ะโคตรสวยสวยมาก โห ทำไอตัวฉากยูกินี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวนี้เลยอยู่ประมาณ70,000 75,000ประมาณ
ถ้าเกิดเป็นฉากตัวนี้เลยอยู่ประมาณ 75,000ใช่ไหมพี่ ว้าว ยอด อ๋อขึ้นอยู่กับรายละเอียดแล้วก็ขนาดด้วยใช่ป่ะ
แล้วก็ลูกเล่นที่ลูกค้าอยากให้มีครับอย่างอันนี้ลูกค้าเขาต้องการใส่
สวยมากสวยมากพี่ <laughs> โอเคครับ ไว้เดี๋ยวขึ้นให้ที่ช่องพี่
ช่องอะไรครับผม
Slam รีวิวครับ
Slamรีวิวขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เราก็มาดูตรงนี้ครับหมาสามหัวแฮร์รี่พอตเตอร์ บอกก่อนมาที่งานเขานี่ดูได้ไปห้ามจับนะครับบอกก่อน ที่นี่สั่งทำได้นะเป็นพวกฉากพวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ ตามนี้เลย สตูดิโอเห็นบอกว่าอยู่แถวพัฒนาการนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย โอเค ไปต่อครับผม อันนี้โอ้โห coming soon นะฮะ นี่มาดูนี้ นี่อันนี้ V3 นะครับ หน้าเหมือน Ghost Rider เลย <laughs> Stronger V1 V2 นะครับมีผ้าพันคอด้วย นี่ Riderman Riderman สินค้าอยู่ตรงนี้นะครับยังไงก็ลองมาดูกันได้ อันนี้ขายตัวละเท่าไหร่ครับ
ค่ะใช่ค่ะตัวละ3,000 บาทค่ะ
อันนี้ตัวละ 3,000 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็น ผลงานของศิลปินไทยค่ะ แนวสไตล์ฮีโร่ค่ะ แต่ตัวนี้เป็นผลงานของศิลปินต่างชาติ
นี่ อ๋อ
ซึ่ง co กับศิลปินไทยคนนี้เป็นคน paint สีให้
ครับผม
การแลกงานค่ะใช่
อย่างนี้ก็คือ
จะเป็นตัวแบงค่ะ ก็คือตัว
ยังไม่ได้ทำสีอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ยังไม่ทำสีใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีทำสีไปแล้ว
อสูระ อสูร
แต่ว่างานหมดไปแล้ว
อันนี้ก็ตกตัวละ 1,500 บาทนะครับ
ใช่ค่ะตัวแบง ยังไงดีล่ะคนไทยพวกเขาก็จะไม่ค่อย อาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลายมากนะเพราะว่า ตลาดของเราส่วนใหญ่เป็นแบบต่างชาติค่ะ
ครับผม
จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาซื้อส่วนใหญ่ ใช่ค่ะขายออนไลน์บนไอจีค่ะ
ก็ตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ทักพี่เขาไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
งานจะตีตลาดนะ
ครับผมงาน designer toy
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ นี่อะตอม อันนี้อะตอมนะอะตอม นี่งานแมคโดนัลล์ อะไรอ่ะ 6,800เฮ้ยก็อดซิลล่าน้อย ดูก็อดซิลล่าน้อย ดูมันกัดรถไฟสิ เฮ้ย <laughs> ปลา มาชิงเก้า อันนี้เรามาอยู่ที่บูธDragon Ball Z นะครับ <laughs> นี่เป็นสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ของ Dragon Ball นะครับ สวยมาก เบจิต้า คูรูริน นี่ ฟิสเซอร์
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ครับ
นี่ โงกุลสวยมาก โอ้ นี่มาครบเลยครับเซนเซย่า12 ราศี เดี๋ยวผมจะพาไป ดูร้านที่มีเซนเซย่าเยอะที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชมกัน โอ้จะขายไข่ตู้ไหนดีเนี่ย เห็นแล้วเยอะไปหมดเลย ระรานตา คือตอนนี้สนใจอ่ะเป็นพวก โปเกมอนมากกว่านะ นี่ คุจิดาเนะ แล้วก็ อันนี้นะอะไรอ่ะ ปิกาชู ฮิโตะคังเงะ สนใจเป็นพวกนี้มากกว่านะ เอาตัวไหนดีอ่ะ อย่างนี้ต้องไปแลกก่อนนะ มาแลกโทเค็นที่นี่ก่อนนะครับ นี่เราก็ได้โทเค็นมาแล้ว200 บาท เดี๋ยวเราจะไป ไขตู้กันนะครับ วันนี้เราอยากได้ตัวไหน ปิกาชูโหปิกาชูเต็มไปหมดเลย จะเอาไหนดี ตอนนี้ มันต้องกี่เหรียญหมา อ๋อโอเค2 เหรียญ บอกตรงนะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ไม่เคยขายมาก่อนเลยนะ นี่นะกดเข้าไปปั๊บ1 เหรียญอันนี้มันต้องใช้2 เหรียญนะ มันประมาณ100 บาท ไม่เคยขายมาก่อนเลยนะ เฮ้ย มันปิกาจูตรงไหนวะเนี่ย
มันก็
มันไม่ใช่ปิกาจู
มันเหลืองๆเหมือนกันน่ะ
มันเหลืองๆเหมือนกันมันใช่ปิกาจูที่ไหนลูก ลวง อุ๊ย มันคือตัวนี้นะ เห็นมันเหลืองๆเหมือนกันมันไม่ใช่ปิกาจูนะ ไม่ได้เลยนะ เราตามใจตากล้องเรานะฮะ เล็งฟุจิดาเนะไว้ จะได้ไหมนะ แต่มันต้องได้แหละเขียวๆสักตัวหนึ่งอะ บอกเลยว่าไม่เคย ไขตู้ชากระป๋องมาก่อนนะอันนี้ครั้งแรก อันนี้150เท่าไหร่เนี่ย150 บาท นี่ฟุจิดาเนะ
อะไรอะเขียวๆอะ
นายเป็นของฉันแล้ว นายเป็นของฉันแล้ว เห็นแล้วเขียวๆแล้ว มาถูกทางแล้ว
แต่ไม่ออกอาจจะได้เจอกันไหม
มันแก่ยากแก่เย็นใช่ไหม เฮ้ยได้กบว้าย ได้ด้วย
อะไร
เอ้ย มาถูกทางแล้ว โซนนี้ก็คนจะเล่นไข่กันเยอะมากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็มาที่งานได้นะ งานมีตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 1 เลยนะครับ หาง่ายครับ หาไม่ยาก นี่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มาแลกโทเค็นตรงนี้ก่อนนะ อยู่ใกล้สตาร์บัคหาง่ายมาก โอเค วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย